Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะคะ วันนี้แม่อูจะพาออมเล็ตเฌอเบ็ทแล้วก็ต่างๆ แล้วก็ออดี้นะคะ ไปกินไอติมผัดนะคะ พี่พี่พี่นัทไปกินไอติมไหม ไม่แล้วหนูจะกินหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่มันเป็นกินไอติมแบบเย็นๆผัดๆ ไอติมผัดร้านเดิมนะคะ ที่แม่อูเคยถ่ายช่อง SHERBET FUNNY นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาสั่งรสอะไรกันบ้างนะคะ พี่นัทกินไหม กินหรอผมมาดูก่อนเร็ว มาดูก่อน นี่ไอติมเนี่ยพี่นัทนี่
ไม่ทานด้วย
เอาไอติมแบบนี้ไหม หรือว่าหนูจะกินไอติมอย่างอื่น อ่าอย่างอื่น เดี๋ยวพาไปนะ โอเคไหมนั่งรอแป๊บนึงได้ไหมออมเล็ตสั่งยังคะ ติ๊กให้น้องหน่อยค่ะ
ติ๊กเลยอ่ะ
ติ๊กให้อ่ะ
ติ๊กทุกคนเลยเดี๋ยวเราขอ
ขอแล้วขอ
อ่า
เอาที่เอาไหน
พี่นัทรอก่อนนะลูก พี่นัทจะกินไอติมอะไรครับ หนีหนีหนีไปแล้ว ออมเล็ตเลือกให้ออมเล็ตให้น้องด้วยนะ
ต่อไป
มาเป็นแกงค่ะวันนี้
เลือกได้สองอย่าง
เลือกได้กี่อย่างคะ
แต่ได้สองอย่าง
เอาเหมือนเดิมไหมเฌอเบ็ท เอาเปลี่ยนแล้วเหรอ
เอาเอ็ม
เอาเป็นรสอะไรคะ เอารสอะไรลูก
ต่อไปวิปครีมเพิ่มไหม
ออมเล็ตกำลังจดให้ออดี้นะคะ เอาเหมือนเดิมแม่ลูกง่ายๆดีจะได้พี่เขาทำเลย สตรอเบอรี่ไหม สตรอเบอรี่ไหม ไม่มันช้าลูกจะได้กินก่อนหนูจะเอารสอะไร
อันนี้ของออดี้
อ่า
เอ้ยไม่เจอ
อ่า
พี่คะอันนี้
อ่า อ่า เขียนชื่อด้วยออดี้ เขียนชื่อด้วยของน้องเสื้อดำใช่ไหม คือออดี้นะคะ อ่า ติ๊กให้พี่ออมเล็ตก่อน ไม่เอาเหมือนเดิมไง แต่ลูกจะกินอะไรคะ
กินอะไรเอาช็อกโกแลตหรือว่า
นี่เฌอเบ็ทงี่เง่ามากเลยนะ เพื่อนเพื่อนมา
เอาอะไร
มีช็อกโกแลตกับอะไรอ่ะ
ช็อกโกแลตวานิลาโยเกิร์ตชาเขียวชาไทยชานมบลู
ก็สั่งอะไรก็สั่ง
เอานมชมพูไหมอร่อยไหมหรือว่าจะเอาช็อกโกแลต
มีบลูเบอร์รี่
สตรอเบอรี่
บลูเบอร์รี่
นี่บลูเบอรี่
ไม่อันนี้มันน้องจะเลือกรสชาติไอติมแบบเร็วๆเชอะ
ไอติมเอาอะไรช็อกโกแลต เอา blue mint ไหม
สีชมพู
สีชมพูก็ต้องนมชม
สีชมพูเอาโยเกิร์ตไหม
นมชมพู
อ่านมชมพู
ต่อไปอะไรเอาอะไรไหม
เอาบลูเบอรี่ใช่ไหมลูก
เอาอะไรเอาบลูเบอร์รี่ใช่ไหม
โอที่กินป้า
เอาอะไรเชอะ
พี่เอ็มชอบเอ็มไอเอ็มชอบอันนี้เหมือนอันนี้
เอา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 มีครีมไหม
ไม่เอา
ไม่เอาค่ะ
ต่อไปใส่ใส่ซอสอะไรสตรอเบอรี่ไหม
อันนี้ขึ้นตอน
สตรอเบอรี่
ต่อไม่มีค่ะ
เหมือนพี่ออดี้เป๊ะ
เหรอเขียนน้อง
อันนี้
น้องเขียนน้องเฌอเบ็ทก่อนชื่อเฌอเบ็ท
อะไรมาหนูคิดมาเ
ไม่เป็นไรไงลูกไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร แค่พี่ออมเล็ตบอกว่าเหมือนพี่ออดี้ ตอนนี้ออมเล็ตจะกินอะไรคะ
เอาเหมือนเดิม
เหมือนเดิมหรือเปล่า ทำไมหนูไม่เปลี่ยนอ่ะ แม่ให้ตังค์มายังอ่ะ
เอาแบบอยากกินอันเนี้ย แต่มันคืออะไรอ่ะ อันไหนลูก
อ๋อโคนไอติมเหรอ
อ๋อมันเป็นโคนเอ่อเป็นเมอแรง
มันหวานไปนะลูก เมอแรงมันหวานลูก กินแบบเดิมมาดีแล้ว
แต่ไม่ชอบไม่ชอบอ่ะ
แม่แม่อูเคยซื้อให้ออมเล็ตกินออมเล็ตไม่กินนะ
ก็ได้
อ่ะ
เฮ้ยเอาไปกินนะ อื่นไปอันนั้นเดี๋ยวป้าแถมให้
อ่าเดี๋ยวป้าแถมให้
อะไรอ่ะ เปล่า
อ่ะ
โอ้เลยได้ของแถมด้วย
โอ้สี สีชมพู หวานแหววมาก รู้ไหมว่ากินเหมือนพี่ออดี้เลย
วาง
แต่ว่าไม่ได้ตามนะ
ไม่หนูเลือกมาเอง
ใช่แล้วลูกจะเลือกเองแม่อูยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
หนูยังไม่ได้ยิน
อันนี้ของวอดี้เหรอ
หนูยังไม่ได้ยินเสียงเพื่อนที่พูดอะไรเลย
เออแม่อูรู้แล้ว แต่เขาหมายถึงไงหกสิบห้าบาทโอเคพอดีเลยใช่ป่ะ
ได้ ได้ยินเพื่อนที่บอกว่าบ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 า
แม่อูอยากชิมคนละคำได้ไหมอ่ะ
ของหนู
ของตังชิ้นหนึ่งออมเล็ตชิ้นหนึ่งหอดีชิ้นหนึ่งของเฌอเบ็ทชิ้นหนึ่งแล้วแม่อูก็ขอถ้วยเปล่าเขา แล้วแม่อูก็กินฟรี ได้ไหม โอ้ยน่ากินมากเลย อุ้ยดูดิ น่ากินมากเลยลูก สตรอเบอรี่เลยนะ
สตรอเบอรี่มงกุฎ
น่ากินมาก ฮะ วันนี้พาเพื่อนมาเต็มเลยนะคะ
หนูหยิบมาเลยลูกเอาไหน
เขาให้เมอแรงคนละอันเลยนะ แล้วพอถึงเวลาหนูจะกินเมอแรงอย่างเดียวไม่ได้นะ ไม่กินไอติมนะ มันละลายนะลูกเข้าใจไหม
เอาวันนี้
อ่า เขาให้นะ
อร่อยมาก
ใช่กันเราต้องกินเลย ขอบคุณค่าด้วยนะลูก เก่ง โอ้ยเรียกพี่ด้วย โอ้โห น่ารักสุดๆเลยอ่ะ อุ้ยนี่ดูของต่าง
มามาไม่ไม่ได้ไม่ได้
ๆ นี่ดูของต่างๆนะเอ้ยไม่ใช่ของดี
เขียนพี่อ่ะเชียวดิ โอ้ดิโอ้ยเขาไม่ตังค์ที่ไหนอ่ะ
โอ้ยน่ากินมากเลยดีค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ได้เอาไปทีไหมหรอไม่ได้เอา
ครีมไม่ออกวิปครีมเสียไปแล้ว อดกินเลย
อันนี้ไม่เอาไม่ใช่หรอ
<laughs> ล้อเล่นค่ะ มันไม่ออกค่ะลูกใจเย็นๆนะคะ
โหมันแตก
แม่อูเอาอะไร
แม่อูเหรอ แม่อูเอา มันเลือกได้รสเดียวเหรอลูก
ใช่
เอาช็อกโกแลต
กินกี่บาท
ช็อกโกแลต ไอ ใช่ใช่ หรือว่าเอาแคนตาลูปดีกว่า ไม่เอาดีกว่าลูก แม่อูเอา blue mint ดีกว่า
ลบลบลบ
อ่าลบ ไม่เป็นไรค่ะ ลบ
เอาที่เอาวิธี
อ่า blue mint ค่ะ blue mint อร่อยไหมคะพี่
เย็นเย็น
เย็นเย็นเนาะ ท็อปปิ้งเอา
ที่เอาวิธี
เอาอะไรเย็นเย็นดีอะ
สตรอเบอรี่
มะนาว ไหนๆก็เย็นแล้วเอามะนาวไปเลยดีกว่าไหม อ่ะแล้วก็อะไรอีก
ของหนูไม่เอาวิธี
ไหนของแม่อูติ๊กเสร็จยังลูก Rainbow rainbow คืออะไร
ไม่รู้
ไม่เอาไม่เอาจะเอาอันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เนี่ย เอาเนี้ย ออมเล็ตเนี่ยคือ rainbow ใช่ไหม
เยลลี่
ทำไมหนูไม่กินครีมอ่ะออดี้ลองกินอ้าวเมื่อกี้ของออดี้ออดี้รีบกินเดี๋ยวมันละลายลูก แต่แม่อูจะเอาอันนี้ไปให้
เอากรรไกรตัดไหม
อันนี้ไปให้พ่อเอ็ม ออมเล็ตเอาช้อนให้หน่อย ออมเล็ตเอาช้อนให้หน่อย แต่แม่อูจะเอาไปฝากพ่อเอ็มนะ ออมเล็ตกินไหม ออมเล็ตกินได้เลยนะลูกเอาไหม เอาไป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 
สตรอเบอรี่
มันไม่อร่อยสตรอเบอรี่ใช่ไหม ทำไมลูกถึงไม่ชอบอ่ะเพราะอะไรอ่ะ แล้วกินหมดแล้วนะพ่อเอ็มจะกินอะไรอ่ะลูกถ้าแบบเนี้ย
อือเออ
เออน้อยมากเลยแต่แม่อูจะเอาไปให้พ่อเอ็มกินนะ ต่อไปเป็นของใครลูก ต่อ
ของพี่ตัง
ของพี่ตังเหรอ
เอาไปของหนู
โอ้
ของของหนูไม่เอาวิปเนาะ
ไม่ได้ชอบกินวิปกันเหรอลูก
หนูไม่ชอบ
ชอบ
เพราะอะไรอ่ะ
วิปเออวิปของป้าเหมือนไอติมไง
ของของเขาอร่อยนะ
มันไม่ไม่เหมือนเลี่ยนเลี่ยนเลี่ยน
หนูเป็นคนที่ไม่ชอบ
อ๋อไม่ชอบกินวิปครีมอยู่แล้ว
นิ่มมากเย็นมาก
ใช่ออมเล็ตยังกินเลย ปกติออมเล็ตก็ไม่ค่อยชอบใช่ไหม
อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยเนาะ confirm ไหม แล้วออมเล็ตสั่งอะไรเหมือนเดิมไหมวันนี้
เหมือนเดิม
อร่อยไหมออดี้
ไม่เปลี่ยน
อร่อยเหรอ เฌอเบ็ทใจเย็นนะลูกนะ ใกล้เสร็จแล
กินไหม้
ว
แม่โอ้ยหนูมีไอติมที่ไม่มีวันละลาย
ว้าวรีบกินนะลูกนะหมดยัง
ใช่ใช่ใช่
วงใหญ่อะ
ทำไมวงใหญ่มาก
หวานมากเลย โอ
ทำไมข้องตังมันแปลกๆอ่ะ
ตาไม่ได้
ของตังเหมือนแปลกเลย
อ๋อ โอ้ใหญ่มากเลยอะของตังๆอะ
ของตังแปลกมาก ไม่ทำเลย
น่ากินมาก
ต้องแบบเบนมากเลยอะ
ตังเหมือนได้เยอะสุดอ่ะ
แล้วเบนมาก
มันต้องแบนลูกไม่งั้นมันใส่ไม่ได้
โอ
วงวัฟ้เฟิลไหมลูก
เอาค่ะ
ต่อไปของใครคะ
ออมเร
ของเชเบตสั่งก่อน
อ๋อเชเบต
อ่า นั้นของแม่อูสั่งก่อนออมเล็ตได้ไหมออมเล็ตคนสุดท้าย
ใช่
ออมเล็ตอ่ะไปไปดูปากออมเล็ตนะ อย่าไปอย่าไปเม้มปากมันเดี๋ยวมันจะแตกลูก นี่ต้องจิ้มด้วย เอ็นดูความจิ้มเนาะ นี่มีตังครบด้วยอือ
ตัง
พอดีเลย
ตัง ตังไทยไม่รู้
ตังไทยก็ไม่รู้
จำไม่ได้
พอดีหมดแล้วอ่ะ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเหรอห้ามแย่งพี่
หอมมาก
ของเฌอเบ็ทค่ะ ต่อไปค่อยเป็นหอมเล็ตนะ
ไอติม
น่ากินมากเลยของตัง
อันนี้คือไอติมอันนี้คือไอติม
ไอติมไอติมนะอะไรคะนาแต กินเลยค่ะนี่นาแตก็มาด้วยนะคะวันนี้ อืม เดี๋ยวเราจะซื้อแฟรนไชส์เขานะคะ
อะไรเหรอ
แล้วก็ไปทำเองดีไหม เดี๋ยวให้ออมเล็ตขายหน้าบ้านเลย ให้เพื่อนๆมาซื้อกันด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดู ของออมเล็ตนะคะ ของเฌอเบ็ทดีกว่า เพราะว่าของออมเล็ตเหมือนเดิม กินเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง โอเคไหม โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ปิดคลิปให้หน่อยค่ะออมเล็ตฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง Omelet Kids Club ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
มันต้องสับไงลูกเดี๋ยวมันไม่แตก
อร่อย
น่ากินสดๆไปเลย
เออ